สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Blessmysoul นะคะ กลับมาพบกับกิฟอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในซีรีส์รีวิวไพ่ทาโร่ค่ะ ซึ่งไพ่ที่กิฟจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือชุดนี้เลยค่ะ The Somnia Tarot นะคะ เป็นเวอร์ชัน Illustrated Edition นะคะ หรือว่าเหมือนเป็นเวอร์ชันที่ เป็นภาพวาดแล้วกันเนาะ อธิบายง่ายๆนะคะ ซึ่งชุดนี้เขามีเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันเหมือนเป็นภาพถ่ายนะคะ นะก็กิฟไม่ได้ซื้อมานะคะ เพราะว่าไม่ค่อยถูกใจกับจริตของภาพจริงๆนะคะ แต่พอเป็นภาพแบบเนี้ย กิฟก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันเหมือนเป็นภาพวาดนะคะ มันดูสวยแล้วก็สื่อความหมายได้ชัดเจน ใช้คำว่าตัวกิฟเองนะคะ connect กับภาพได้ง่ายกว่านะคะ ของที่แถมมาให้นะคะ นอกจากไพ่แล้วเนี่ย เขาก็จะมีโปสการ์ดนะคะ แล้วก็เหมือนมีถุงใส่ไพ่มาให้นะคะ เรามาดูกันที่โปสการ์ดกันก่อนนะคะ ก็เป็นภาพ2ดาบนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเหมือน thank you card นะคะ แล้วก็เป็นหน้าตาของผู้จัดทำไพ่นั่นเองนะคะ คือคุณนิโคลัสนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนที่จะซื้อเนี่ยก็แอบคิดหนักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะคะนะ แต่ว่าพอได้มาแล้วก็รู้สึกได้ถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ ก็เป็นกล่องแบบจั่วปังนะคะนี้นะคะ ด้านในก็จะมีคู่มือนะคะ แล้วก็ตัวไพ่นะ ตัวไพ่เนี่ยเขา แพ็คมาด้วยนะคะ แต่ว่ากิฟแกะเช็คสภาพดูก็เลยแกะฟอยล์ออกแกะตัวห่อมันออกไปแล้วนะคะ ก็เป็นขอบทองนะคะ ซึ่งเป็นขอบทองที่สวยงามมากนะคะ ตัดได้เรียบมากนะ เรามาดูที่ตัวคู่มือกันก่อนนะคะ The Somnia Tarot นะ คู่มือนะคะก็จะมีที่มาที่ไปของไพ่นะคะ มีความหมายของไพ่ นะคะ แอบดูก่อนนะว่ามีสเปรดให้หรือเปล่านะคะ ไม่มีสเปรดในการอ่านให้นะคะ ก็คู่มือเป็นตัวเล็กๆเนาะ แสดงว่าเขาเขียนแบบอธิบายแต่ละใบค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะคะ คือต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยก่อนที่กิฟจะได้มารีวิวนะคะ ก็มีนักเรียนกิฟบางส่วนนะคะ ที่ใช้ไพ่ชุดนี้อยู่นะคะ แล้วเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้กิฟช่วยอ่านนะคะ กิฟก็ต้องบอกไปตามตรงว่าไพ่บางใบนะคะ มันไม่ได้วาดออกมาในรูปแบบของไพ่ที่เหมือนกับไพ่ทาโร่นะคะ กิฟก็เลยต้องใช้เวลาศึกษา นะ แต่ว่าความรู้สึกเท่าที่ดูเนี่ย มันจะได้ feeling เดียวกับ Dark Reflection Tarot ที่กิฟเพิ่งรีวิวไปนะคะ ที่กิฟบอกว่ามันเป็นไพ่ที่แนวแบบ dark dark หน่อยเนาะ แล้วก็เหมือนเป็นแนวอ่าน Shadow Work อะ ก็คือเป็นการแบบเจาะลึกจิตใจของเรานะคะ เพราะว่าหน้าไพ่มันจะไม่ได้แบบความหมายสวยหรูเหมือนกับ Rider Waite ทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ก็ให้ดูโทนก่อนเนาะ คือเป็นไพ่ที่ไม่มีขอบ ซึ่งส่วนตัวกิฟชอบไพ่ไม่มีขอบอยู่แล้วนะคะ สีสันก็ดูคุมโทนเนาะ สีหม่นๆนะคะ นะเดี๋ยวเราไป flip through หน้าไพ่กันค่ะ ก่อนที่เราจะไป flip through ดูหน้าไพ่นะคะ เรามาดูคุณภาพของไพ่กันนิดนึงนะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ปั๊มฟอยล์ทองนะคะ สวยงามดูได้ทั้งหัวตั้งแล้วก็หัวกลับนะคะ กระดาษก็ถือว่านี้เราก็จะเริ่มเห็นตำหนิแล้วเนาะแบบว่ามีขอบนิดนึงนะคะ มีตำหนิที่ขอบนิดนึง กระดาษก็คือไม่คืนตัวนะ เห็นไหมทุกคนพองอแล้วงอเลย นะนี่ให้ดูนะคะ แต่ว่าถือว่า ความยืดหยุ่นก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะคะนี้กระดาษไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะ เป็น feeling matte นะคะ แต่ว่าสะท้อนไฟนิดหน่อยนะคะนี้ให้ดูนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป flip through ดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ ใบแรกมานะคะ ก็เหมือนเป็นไพ่พิเศษนะ เดี๋ยวเราลองไปไล่ดูกันนะคะ The Fool นะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วเนาะว่าความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะ ก็คือ feeling ไม่ได้สดใสร่าเริงเหมือนกับ The Fool ของ Rider Waite ใช่ไหมคะ แต่ออกแนวดูเหมือนแบบ หมดหนทางเนาะ เป็นการแบบไปตายเอาดาบหน้าหรือว่าแบบตัดปัญหาจากตรงนี้นะคะ เห็นไหมเนาะ นะคะ The Magician นะคะ ก็ยังมีสัญลักษณ์ครบถ้วนนะคะ แต่ความรู้สึกมีความอึดอัด เนาะ The High Priestess นะคะ เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวกิฟอาจจะไม่ได้พูดทุกใบนะคะ แต่จะพูดใบที่ให้เห็นชัดๆเนาะ ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเหมือน Dark Reflection มากๆนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะว่าคนนะคะที่ดำเนินเรื่องเนี่ย เขาจะปิดหน้าปิดตาหมดเลยนะคะ The Empress นะคะ ใบนี้เป็นใบที่มีนักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาดูแล้วว่ามันอ่านเหมือน Rider Waite ได้ไหม คือมันดูไม่ได้สุขสบายเหมือนกับ Rider Waite ใช่ไหม แต่มันดูเหมือนมีความลำบากเกิดขึ้น นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปอ่านคู่มือกันสักเล็กน้อยนะ ว่าเขาเขียนอธิบายไว้ว่ายังไงนะคะ นะ The Emperor นะคะ อันนี้มันก็จะบอกถึงด้านความดำมืดของพลังอำนาจเนาะ ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรามีอำนาจเยอะเกินไปบางครั้งอำนาจนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำลายเราได้นะคะ ถ้าเราแบบตัดสินใจผิดตัดสินใจไม่ดีเห็นไหมเหมือนพร้อมที่จะตายแทนทุกคนได้ตลอดเวลานะคะ นะ Hierophant นะคะ เห็นไหมว่า ไพ่นะคะจะปิดหน้าปิดตาหมดเลยนะคะ ไม่แสดงสีหน้าอารมณ์ให้เราเห็นเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบเร็วๆกันนะ ค่ะหลังจากเรา flip through ดูหน้าไพ่กันไปครบแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าหลายใบแตกต่างจาก Rider Waite นะคะ แต่หลายใบก็ยังคงอ่านแบบ Rider Waite ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องอาศัยการอ่านจากภาพเป็นหลักนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ใช้ชุดนี้นะคะ ถามว่าแนะนำสำหรับมือใหม่ไหมนะ ก็บอกตามตรงว่าไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเรื่องราวบนหน้าไพ่อ่านค่อนข้างยากนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่มีความสามารถในเรื่องของการอ่านไพ่ สามารถอ่านรูปแล้วก็แปลความได้เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือถ้าเรารู้สึกว่าเราเปิดดูแล้วเนี่ยเราอ่านได้นะคะ กิฟก็คิดว่าใช้ได้นะ ใบที่กิฟชอบนะคะ The Moon เลยนะ The Moon เนี่ยถ้าเป็น Rider Waite มันจะเหมือนกับการที่เราแบบ หลงทางใช่ไหมคะแต่อันนี้มันเป็น vision นะคะ หรือว่าเป็นมุมมองที่บอกว่ามีตัวช่วยขึ้นมาเห็นไหมว่าให้ขึ้นจากหนองน้ำหรือว่าความแบบเขาเรียกว่าอะไรความไม่รู้นะคะ หรือว่าเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์ได้นะคะ อันนี้กิฟก็จะรู้สึกว่ามันอ่านแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ The World จะให้ความรู้สึกในความรู้สึกที่แบบเก็บตัวนะคะ อยู่ใน safe zone ไพ่ Minor นะคะ ก็จะมีหลายๆใบที่ยังคงความหมายของ Rider Waite นะคะ เช่น 2 ดาบนะคะ 3 ดาบนะ 4 ดาบเนี่ย แต่ 5 ดาบนี่ก็จะแนวแบบว่า อันนี้กลับหัวนะ เดี๋ยว 5 ดาบนี้อาจจะไม่ใช่การสู้รบปรบมือแล้วเนาะ มันก็จะให้เป็นอีกความรู้สึกอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ 7ดาบนี่เหมือนแบบคล้ายๆ10ดาบเลยเนาะเป็นการแบกภาระนั่นนู่นนี่นะคะ8ดาบยังคงเดิมนะ9ดาบคงเดิมนะคะพูดผิด7ดาบเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับ10ไม้เนาะส่วน10ดาบก็ยังคงความรู้สึกเดิมนะคะ ไพ่ตระกูลอัศวินก็ยังคงขี่ม้าเหมือนกันทุกอันนะคะ ไพ่ตระกูลควีนกับคิงก็ยังนั่งอยู่บนบัลลังก์ นะ ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ให้ความรู้สึกค่อนข้างดีฟนะคะอันนี้ นะก็เหมาะสำหรับที่จะอ่านในแนว Shadow Work นะคะแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่สายสะสมมีเก็บไว้ไม่เสียใจแน่นอนนะคะนะถามว่าสวยไหมสวยคือส่วนตัวกิฟชอบเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้กิฟกำลังศึกษาการอ่าน Shadow Work อยู่ นะคะ เรามาลองสับกันดูนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าไพ่ค่อนข้างที่จะแข็งนะคะแล้วก็อยู่ตัวนะแต่ว่าสับดีเลยนะคะ สับแล้วดูมั่นคงนะคะไม่ลื่นจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่เหนียวนะคะ ตัวไพ่ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะคะ เดี๋ยวลองสับแบบ shuffle ดูนะคะ โอเค แต่ว่าแบบไอ้นี่ไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะว่าไพ่อยู่ตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก เราลองมาเปิดถามเล่นๆ1ใบดีกว่านะคะว่า ไพ่นะคะอยากบอกอะไรกับเรานะคะ ดูกัน โอ้เห็นไหมทุกคนว่ามันค่อนข้างจะอยู่ตัวเลยอะกรีดไม่ค่อยไปนะด้วยความที่ไพ่มันมีน้ำหนักนะ ลืมพูดว่ามันมีไพ่พิเศษ2ใบนะคะเดี๋ยวหาให้ดูนะ เลือกมา1ใบนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ6ดาบนะคะการต้องการอะไรใหม่ๆนะคะการออกไปค้นคว้าหาสิ่งใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆนะคะแนวทางวิธีการใหม่ๆนะคะทิ้งปัญหาเดิมๆนะอันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเห็นไหมว่าอันนี้ยังอ่านตาม Rider Waite ได้เนาะความหมายหน้าไพ่ก็ใกล้เคียงกันนะคะก็คืออะไรคะการนั่งบอลลูนออกไปเนาะเห็นไหมว่าทิ้งปัญหาไว้ข้างล่างหมดเลยนะคะแต่มันก็ยังคงมีปัญหาอยู่เห็นไหมว่าดาบมันปักถุงทรายอันนี้มันคือเหมือนเป็นการทิ้งน้ำหนักไหม ทิ้งภาระใช่ไหมคะต่างๆเพื่อที่ให้เราไปข้างหน้าได้นะคะอันนี้กิ๊บก็จะอ่านในมิติแบบนี้นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดถาม1ใบนะคะแล้วเราถามสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะกิ๊บก็มักจะแนะนำว่า ให้อ่านในทิศทางของคำแนะนำนะคะ หรือสถานการณ์ที่เรากำลังจะเจอต่อไปนะ แล้วควรอ่านในมิติที่ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราต้องการคำแนะนำ เราคงอยากได้เรื่องดีๆ ถูกไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นแนวทางการอ่านของกิฟนะคะ เดี๋ยวให้ดูไพ่พิเศษนิดนึง เมื่อกี้แอบเห็นนะคะ ก็จะมีใบนี้นะคะ เท่ากับสำรับนี้จะมีทั้งหมด 80 ใบนะคะ มีไพ่พิเศษ 2 ใบเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันนะคะว่าเขาสื่อความหมายว่าอะไรนะสำหรับคนที่จะใช้นะคะ แต่ถ้าอยากให้กิฟดูจากหน้าไพ่นะคะสำหรับใบขวามือก่อนนะ จะให้ feeling เดียวกับ The Hermit นะคะนะแล้วก็อันนี้ก็ให้ feeling เดียวกับ ใครดีค่ะ มันเป็น feeling ของการเหงาเนาะการหาทางออกหรืออาจจะแค่ขึ้นไปพักก็ได้ นะคะนะโอเค ถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากให้แนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับนี้เนี่ยเดี๋ยวกิฟขอเวลาศึกษาอีกสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าทักมาถามกันไว้ได้นะคะกิฟก็จะได้รู้ด้วยนะว่าตัวเองอยากศึกษาไปในทิศทางไหนนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ก่อนจะจากกันไปนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนไพ่ทาโร่นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะ ตอนนี้กิฟมี 2 คอร์สด้วยกันนะคะ 1 ก็คือคอร์สความหมายนะคะไพ่ทาโร่ทั้ง 78 ใบสำหรับชุด Rider Waite Smith นะคะ แต่ว่าก็จะสอนวิธีการเอาไปต่อยอดกับชุดอื่นๆนะคะ แล้วก็2นะคะจะเป็นการอ่านไพ่10 ใบ Celtic Cross นั่นเองค่ะ ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ